ขาดเธอเหมือนขาดใจของแท้ วาย จี ยืนยัน สี่ สมาชิกต่อสัญญาวงกันครบ ส่วนสัญญาเดี่ยวยังไม่สรุป แต่หุ้น วาย จี วันนี้พุ่งพรวดมาก เจ ที บี ซี รายงานข่าวน้องเจนนี่เลิกกับหนุ่มวีวง บี ที เอส แล้ว ส่วนน้อง Lisa ของเรานั้นมาอีกแล้วค่ะ กับแท็กนี้ขึ้นอันดับหนึ่งบน Weibo อะไรจะขึ้นบ่อยแทบทุกสัปดาห์ขนาดนี้ล่ะคะเนี่ย เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ก็น่าจะเป็นข่าวดีเนาะให้กับเหล่า Blink ทุกคนกันไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะ กับข่าวที่ว่า วาย จี ค่ะเขาออกมา confirm ผ่านทางสำนักข่าวเกาหลีใต้ ว่าตอนนี้เนี่ยสี่สาว Blackpink ได้ดำเนินการต่อสัญญาอย่างเป็นทางการกับค่ายแล้วสำหรับกิจกรรมของกลุ่มที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเท่านั้น โดยเท่าที่แอดมินลองอ่านอ่านแล้วก็แปลแปลดูนะคะ เหมือนสัญญาอันนี้เนี่ยมันเป็นการลงนามเฉพาะกิจกรรมวงเท่านั้นนะ ไม่ได้หมายถึงงานเดี่ยวของแต่ละคนเลย ก็คือง่ายๆในอนาคตเนี่ยถ้าสี่สาวทำเพลงออกอัลบั้มด้วยกันหรือว่ามี World Tour Concert อะไรก็ตามที่มันเป็นกิจกรรมกลุ่มในชื่อวง Blackpink อะค่ะ ก็คือยังทำงานอยู่ภายใต้ วาย จี Entertainment นั่นแหละ ส่วนงานอื่นๆงานเดี่ยวของแต่ละสี่สาว อันนี้ วาย จี เขาก็ออกมาตอบนะคะว่าขณะนี้เนี่ยเรายังคงอยู่ในระหว่างการเจรจาหารือเกี่ยวกับสัญญาเดี่ยวของแต่ละคนอยู่ แปลไทยเป็นไทยก็คือน่าจะยังไม่มีสาวๆคนไหนต่อสัญญาเดี่ยวกับทาง วาย จี สักคนนะคะ แต่วงอ่ะต่อครบแล้ว เพราะว่าเอาจริงๆสี่สาวเขาก็เขารักกันนะเนอะ พูดก็พูดเถอะ ถึงมันจะมีแบบดราม่งดราม่าผ่านเข้ามาหลายร้อยล้านพันเรื่องราวอะไรต่างๆ แต่ทุกคนคิดว่าสี่สาวเขาผูกพันกันไหม แน่นอนว่าต้องผูกพันกันอยู่แล้วนะคะ อยู่กันมาก็ตั้งแต่แบบเป็นวัยละอ่อนกันทุกคนเลย ก็ฝึกด้วยกันมาขนาดนี้ เรียกว่าพี่น้องก็คงไม่เวอร์เกินไปนะคะอ่ะแต่งานนี้แฟนๆหลายคนก็เป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะ ว่าแบบเอ้ยต่อวงก็จริง เพื่อดันราคาหุ้นหรือเปล่า เพราะว่าหลังมีข่าวนี้ออกมาค่ะ เป็นไงคะทุกคน หุ้นมันพุ่งพรวดมากเลยค่ะแม่ สูงขึ้นไป ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เปอร์แน่ เนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะว่าสี่สาวก็คือแบกค่ายของจริงนั่นแหละ คือถ้าไม่มี Blackpink ความเชื่อมั่นจากนักลงทุนก็คือเริ่มถดถอยแล้วไง แต่พอออกข่าวว่าต่อกิจกรรมวงปุ๊บ เป็นไงคะ หุ้นพุ่งฉิวเลยซะอย่างนั้น แต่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 ว่า Blink หลายคนก็แอบเป็นห่วงอยู่เหมือนกันว่าไอกิจกรรมวงเนี่ยจะมีจริงหรือเปล่า เพราะว่าหลายต่อหลายคนเขาก็หวั่นซ้ำรอยเหมือนรุ่นพี่อย่างวง Big Bang นะคะ ที่ก็ต่อสัญญาวงจริง แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ปล่อยมาแค่เพลงเดียวมั้งถ้าแอดมินข้อมูลมาไม่ผิดนะ เอาง่ายๆว่าส่วนใหญ่เขาก็กลัวสาวๆจะถูกดองนั่นแหละค่ะ แต่ว่าถ้า วาย จี ทำให้แบบสักเอ่อสองปีคำสักครั้งหนึ่งเนี่ยแอดมินว่าก็โอเคอยู่นะ คือถ้าต่อวงแต่ว่าไม่มีผลงานอะไรออกมาเลย ไอ้ที่หุ้นพุ่งพรวดแบบนี้เนี่ย เดี๋ยวมันก็ตกอีกนั่นแหละ ซึ่งมันก็ไม่ได้ส่งผลดีกับทางค่ายแต่อย่างใดนะ แต่ว่าถ้าดูจากบทสัมภาษณ์อันนี้นะคะ ก็ดูเหมือนว่าทาง วาย จี เองก็ให้ความสำคัญกับสี่สาวของเราเยอะอยู่เหมือนกัน อย่างเช่นหลังจากการหารืออย่างรอบคอบกับ Blackpink พวกเราได้ลงนามทำสัญญาสำหรับกิจกรรมวงโดยอาศัยความไว้วางใจซึ่งกันและกัน Blackpink จึงวางแผนที่จะตอบแทนความรักของแฟนๆทั่วโลก ด้วยกิจกรรมที่สมกับสถานะระดับโลกของเธอ เช่นการเปิดตัวอัลบั้มใหม่ที่ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จาก วาย จี แล้วก็การจัด World Tour ครั้งยิ่งใหญ่ ไปอย่างบอกต่อนะคะว่าเรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้สานต่อความสัมพันธ์ของเรากับ Blackpink โดยเราจะพยายามอย่างเต็มที่เลยเพื่อให้ Blackpink เนี่ยเปล่งประกายนะคะยิ่งขึ้นในตลาดเพลงระดับโลก ในฐานะศิลปินที่เป็นตัวแทนไม่ใช่เฉพาะของค่ายเราเท่านั้น แต่ยังรวมถึงวงการ K-pop อีกด้วย พวกเราจะให้การสนับสนุนแล้วก็ความเชื่อมั่นในกิจกรรมของพวกเธออย่างต่อเนื่องและเต็มที่อ่ะก็เป็นสัญญิงสัญญานะคะให้กับแฟนคลับได้สบายใจนั่นแหละค่ะทุกคน ส่วนถ้ารอไปแล้วสักปีสองปีสี่สาวไม่คัมสักที ยังไงเดี๋ยวค่อยมาด่า วาย จี กันภายหลังก็ได้นะคะ อ่ะแต่เอาจริงๆแอดมินเองก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรกับมากนักนะกับข่าวนี้นะคะ คือมันก็เป็นไปตามที่คาดการไว้อยู่แล้วแหละ ว่าสัญญาวงเนี่ยน่าจะต่อกันครบทั้งสี่คน เพราะว่าด้วยตัววงมันยังสามารถต่อยอดไปได้อีกนะคะ แล้วในสาวๆที่พวกเขารักวงรักแฟนคลับกันขนาดนี้อ่ะแอดมินว่ามันน่าจะมี comeback หลังจากนี้แน่ๆ เพียงแต่ว่าจะมาเมื่อไหร่ ปีหน้าเลยไหมหรือว่าปี สองพันยี่สิบห้า แต่แอดมินยังรอคอยความหวังอยู่นะคะ ว่าจะมาปีหน้านี้ เพราะว่าพี่จีซูเองเคยมาไลฟ์อะค่ะทุกคน บอกแฟนๆในวันครบรอบ เจ็ด ปีที่ผ่านมามั้ง ว่าพี่เขาตื่นเต้นมากนะคะสำหรับวันครบรอบในปีหน้าของสี่สาว Blackpink นั่นก็คือวันครบรอบในปีที่ แปด นั่นเอง อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เหมือนพี่ซูเขาเคยพูดไว้แบบนี้ประมาณนี้ส่วนสัญญาเดียว ส่วนตัวแอดมินค่อนข้างมั่นใจอะว่าน้องลิสไม่น่าจะต่อแน่ๆนะคะ แต่น้องจะย้ายไปเซ็นสัญญากับค่ายไหนก็คงต้องรอประกาศอีกทีหลังจากหลังจากนี้แล้วกันเนาะ ส่วนสามสาวอันนี้แอดมินก็ยังไม่ชัวร์อีกนะคะ ว่าใครจะต่อสัญญากับทาง วาย จี บ้าง แต่ถ้าดูจากการรับงานอะไรต่างๆ และถ้าไม่มีปัญหาอะไรกับทาง วาย จี ก็มีความเป็นไปได้อยู่นะคะ ว่าสามสาวอาจจะต่อสัญญากับทาง วาย จี ก็ได้ แต่เอาเป็นว่าก็อย่าเพิ่งไปรีบคาดการณ์อะไรดีกว่าค่ะ รอดูกันต่อไปก่อนว่าสรุปแล้วเนี่ยสัญญาของสาวๆแต่ละคนจะเป็นยังไงเนาะ แต่ถือว่าก็เป็นข่าวดีข่าวหนึ่งนะคะ วันนี้ยังไงแฟนๆก็ไม่ได้ฟังอัลบั้ม Shutdown เป็นอัลบั้มสุดท้ายอย่างแน่นอนแล้วค่ะ ถ้า วาย จี เขาจะออกมาสัมซะขนาดนี้เนาะ อ่ะล่าสุดนะคะ หลังข่าวนี้เผยแพร่ออกไปก็มีพี่จีซูนะคะ มาอัพ ไอ จี Story เป็นภาพตั้งแต่ครั้งแบบสาวๆเพิ่งเดบิวต์ด้วยกันนะคะ เรียกว่าก็น่าจะเห็นข่าวนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ก็เลยมาอัปเดตภาพตอนที่สาวๆเดบิวต์เนี่ยให้เหล่าบลิงคือได้ชื่นใจเนาะ ส่วนอีกข่าวหนึ่งวันนี้ที่ทำเอาเหล่าบลิงค่อนข้างช็อกตาแตกอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือเรื่องนี้เลยค่ะ เจ ที บี ซี สำนักข่าวเกาหลีใต้ได้มีการรายงานนะคะ ว่าตอนนี้หนุ่มวีจากวง บี ที เอส แล้วก็น้องเจนนี่จากวง Blackpink เนี่ยได้ยุติความสัมพันธ์ลงแล้ว หลังจากที่ทั้งสองได้กลายเป็นคู่รักกันเมื่อปีที่แล้ว โดยจากพาดหัวข่าวเนี่ยได้บอกนะคะว่าก่อนเข้ากรมหนุ่มวีกับเจนนี่ได้ยุติความสัมพันธ์ลงตามที่คนในวงการบันเทิงได้รายงานมาในวันนี้ ว่าพวกเขาทั้งสองเนี่ยเพิ่งจะยุติความสัมพันธ์กันไปเมื่อไม่นานมานี้ จากนั้นก็ไม่มีอะไรมากค่ะในเนื้อหาข่าวแอดมินไปอ่านมาไปแปลมาคร่าวๆ เหมือนสำนักข่าวเขาก็เขียนถึงเหตุการณ์ในอดีตนะคะ ที่ทั้งสองคนได้เคยออกเดทกัน แล้วก็มีการอ้างถึงคลิปเดิมจับมือกันที่ปารีสเมื่อปีที่แล้วอะไรประมาณนั้นน่ะอ่ะก็ค่อนข้างเป็นข่าวที่ช็อกเอาเรื่องอยู่นะคะสำหรับเราบิง แต่ก็ให้กำลังใจสำหรับความสัมพันธ์ของน้องๆทั้งคู่นะคะ ส่วนทางด้านน้อง Lisa ของพวกเราค่ะ ขึ้นเทรนด์ Weibo อีกแล้วค่ะทุกคน โอ้ยปังจริงอะไรจริงเลยค่ะทุกคนค่ะ ทุกกระแสคือต้องผ่านมือแม่จีนก่อนเลย อันดับหนึ่งใน Weibo เกือบทุกสัปดาห์เลยนะคะช่วงนี้ แล้วก็สำหรับแท็กล่าสุดนะคะ ก็คือเรื่องนี้นี่แหละค่ะทุกคน กับเรื่องที่น้อง Lisa ต่อสัญญาวงกับสาวๆ Blackpink จริงๆแท็กของวงเขาก็มีนะคะ แต่ว่าชื่อน้องมันพุ่งพล่านมากกว่า เพราะว่ามีทั้งแฟนคลับที่เข้ามาพูดคุยกันในเรื่องนี้กับเหล่าแอนตี้ที่เข้ามาถล่ม แล้วก็บ่นๆว่าเบื่อไม่อยากฟังข่าวของผู้หญิงคนนี้อีกแล้วอะไรประมาณนั้นนะมุกเดิม แต่เป็นว่าใดๆแล้วค่ะ แท็กชื่อน้อง Lisa วันนี้ก็มีคนอ่านใน Weibo ไปแล้ว แปดสิบ กว่าล้านครั้งแน่ ซึ่งเอาจริงๆด้วยตัวเลขแบบนี้ก็ต้องบอกนะคะว่ากระแสไม่ได้เงียบเลยนะคะ เป็นการยืนยันนั่งยันนอนยันเลยค่ะว่าชื่อ Lisa ที่จีนคือกระแสแรงมากจริงๆอ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่แอดมินนำมาฝากทุกคนเอาไว้ในคลิปนี้ค่ะ ยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ